นะครับมานี่ เราถ่ายกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ <laughs> แต่งองค์ทรงเครื่องกันหน่อยนี่นี่นี่ นี่ครับใส่เสื้อแก๊งใส่เสื้อแก๊งก่อนใส่เสื้อแก๊งก่อนนะครับนี่ใส่เสื้อแก๊งก่อน วันนี้พี่เก่งมาทำอะไรครับพี่เก่ง
ฝึกวนกลวยครับผม
ฝึกวนกลวยนะครับเราอยู่กันที่ลานฝึก ขับขี่ปลอดภัย RC Club นะวันนี้พี่เก่งเอาฮาร์เลย์ คันเก่งมานะครับนี่ นี่ครับแต่งตัวต้องพร้อมนะครับ หมวกกันน็อกถุงมือนี่จำเป็นมากนะครับ เมื่อกี้พี่เก่งลุยไปแล้วรอบนึงพี่เก่งอยากจะบอกว่าปวดร้าวมาก <laughs> พี่เก่งบอกปวดร้าวนะฮะอันนี้คลิปนี้จะยาวนิดนึงเดี๋ยวถอยหลังเข้าทางนู้นนะครับไป เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ พี่เก่งเอาเนียนๆนะเอาเนียนๆ นะครับดูครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับไปแล้วพี่เก่งไปแล้วนะครับ นะครับยาวไปครับยาวไป มาดูมุมกว้างๆนะครับมุมกว้าง เช